圣诞夜快乐礼拜天好สวัสดีอาทิตย์ค่ะ圣诞夜快乐 Merry Christmas Eve ค่ะ นี่ไงคะ ชุดสีเขียวกับหมวกแดงเลย <laughs> วันนี้วันที่ 24เขาเป็นวัน Merry Christmas Eve ใช่ไหมเพราะภาษาจีนเขาเรียกว่า圣诞夜快乐วันนี้เรามาอยู่ในกลับมาที่หมวดของ 汉语日常用语 กันต่อแล้วนะคะใน EP ที่ 36 วันนี้ก็เลยเอามาฝากในประโยคแรกเลยขอ ฝากคำพูดว่า圣诞夜快乐 Merry Christmas Eve สะกดพินยินว่า HHENG เสียง4 圣诞 DAN เสียง4诞夜 YE เสียง4เย่快乐 KUAI เสียง4 LE เสียง4圣诞夜快乐 Merry Christmas Eve ค่ะ แล้วก็ต่อกันนะคะประโยค ต่อมา你别输他呢你别输他呢ประโยคนี้แปลว่าเธออย่าแพ้เขานะ你别输他呢เธออย่าแพ้เขานะ สะกดพินยินว่า ni เสียง3你别 bie เสียง2别输 hsu เสียง1输他 ta เสียง1他呢 ne ไม่มีเสียง你别输他呢เธออย่าแพ้เขานะ ต่อกันเลยนะประโยคที่150เมื่อกี้นี้พูดประโยคแรกในที่ประโยค154แล้วก็กระโดดมา152แล้วก็จะต่อมาที่153ต่อนะ ประโยคนี้พูดว่า朋友你真了不起朋友你真了不起ประโยคนี้แปลว่า เพื่อน เธอยอดเยี่ยมมากเลยเพื่อน <coughs> 朋友你真了不起ยอดเยี่ยมมากเลยเพื่อน สะกดพินอินว่า PENG เสียง2 YOU เสียง3朋友你 NI เสียง3你真 ZHEN เสียง1真了不起 LIAO เสียง3 BU ไม่มีเสียง QI เสียง3朋友你真了不起ยอดเยี่ยมมากเลยเพื่อน ต่อกันเลยนะประโยคที่155ประโยคที่4แล้วนะ ทันอยู่นะ今天你去哪里玩今天你去哪里玩今天สะกดว่า JIN เสียง1 TIAN เสียง1今天你 NI เสียง3你去 QV เสียง4去哪里 NA เสียง3 LI เสียง3哪里玩 WAN เสียง2玩今天你去哪里玩วันนี้เธอจะไปเที่ยวไหนหรอ ประโยคสุดท้ายประโยคที่5ในประโยคที่156今天我要去按摩今天我要去按摩ประโยคนี้แปลว่า วันนี้ฉันจะไปนวด วันนี้ฉันต้องการไปนวด สะกดพินยินว่า JIN เสียงหนึ่ง TIAN เสียงหนึ่ง今天我 WO เสียงสาม我要 YAO เสียงสี่要去 QE เสียงสี่去按摩的 AN เสียงสี่ MO เสียงสอง按摩的 DE ไม่มีเสียง今天我要去按摩的วันนี้ฉันต้องการไปนวด โอเคค่ะ วันนี้ก็ครบ 5ประโยคแล้วนะเอามาฝากในวันนี้กับ EP 30อะไรนะ36แล้วพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ บ๊ายบายค่ะ